เอาละครับ ให้อาหารไก่กันหน่อย แต่ตัวนี้สวยนะ สวย 1,500ไม่รวมส่ง อันนี้ก็หงอนหมูบนะครับ 1,500ไม่รวมส่ง สีเทาก็ 1,500ไม่รวมส่ง สีสาก็ 1,500ไม่รวมส่งนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตัวเมียนี่สัก ตัวเมียนี้สัก1,000ไม่รวมส่งนะครับ ตัวสีสานะครับ สีสาลูกแม่40,000เนาะพ่อไอเดยถอดพี่เล็กนะครับ พิเศษหน่อย ไอ้ลูกฮิปปี้ตัวเขียวเยียนี่ผมขอตัวละ 2,500นะครับ 2,500ไม่รวมส่งนะครับ เขียวเยียนี่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนไก่เยียเขียวนี่ไม่ขายนะครับ พ่อพันธุ์นะครับแต่บอกไม่ได้ด้วยมาจากไหนนะครับ แต่เก่งแน่นะครับเยียเขียวนี่ชนะมาแล้วนะครับ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีให้มาทำพ่อพันธุ์นะครับ ไอหมูนี่ 1,500ไม่รวมส่งนะครับ ไอเทานี่ก็ 1,500ไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นี่ สามตัวนี้ลูกแม่40,000นะครับ อันนี้ตัวละ 1,500ไปเลยเนาะไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกแม่40,000ตัวละ 1,500ไปเลยไม่รวมส่งนะครับ ขอค่าข้าวค่าน้ำบ้างเนาะ <laughs> ขอค่าข้าวค่ายาค่าเลี้ยงยังไม่ได้คิดเลยนะครับ ขายตัวเป็นหมื่นคงไม่ใช่แล้วครับ เกินไปนะครับ อันนี้ก็ 1,500ไม่รวมส่งนะครับ มีแข้งขนด้วยงอนหมูแข้งขนนะครับ หางดอกเนาะเหมือนพ่อเขาเป็นตัวสีเขียวนะครับเพิ่งท้องร่วงตายนะครับ อันนี้ตัวออกมาเป็นตัวสีส้มนะครับ สนใจเดี๋ยวทักทายกันมาได้นะครับ สบายๆ ช่วงนี้แค่ต้องการค่าข้าวไก่นะครับ เนาะ เนาะทักทายกันมานะครับ ถ้าแพงไปผมก็ไม่รู้จะขายราคาไหนละนะครับ 1,500 1,000เนี่ย ถ้าคุณว่าแพงไปก็ ผมไม่รู้จะขายยังไงให้คุณละ นะครับ หมดปัญญาขายให้คุณเหมือนกันนะครับ <laughs> ตามนั้น อันนี้ปากเบี้ยวไม่ขายนะครับ ไม่ขาย โตขึ้นแล้วเอาไปแกงกิน นะครับทำอาหาร ครับมันพิการเนาะ นะครับ อุ้ย เทน้ำทิ้งก่อน อันตรายนะน้ำอย่างนี้นะครับ โอ้ยโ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 ย นะครับ ก็มีไก่เยอะแยะเลยนะครับ ลูกเจี๊ยบก็มีนะครับ ลูกเจี๊ยบเดี๋ยว ยกคอก คอกละ 2,000ไม่รวมส่งนะครับ ยกคอกได้เลยนะครับ มีกี่ตัวจับยกคอกให้เลยนะครับ ได้ไม่มีปัญหานะครับ คุยกันได้ นะครับ อันนี้มันยังไม่ได้กำไรนะ ได้ค่าข้าวค่าน้ำค่ายา นะครับ กำไรก็ต้องขายแพงนะครับ แต่ ไม่เอาละนะครับ ขายแบบสนุกสนานดีกว่า อย่างเงี้ยแม่เนี้ย ยกคอกเนี่ย 2,000รวม 2,000ไม่รวมส่งเนี่ยเอาไปเลยเนี่ย นะครับ เคืองๆก็มี นะครับ วิ่งมาละครับ เนาะ ก็ ของผมมีแค่เนี้ย <laughs> ผมมีแค่เนี้ย ไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆนะครับ พอตัว เนาะไม่ใช่ซุ้มฟาร์มใหญ่นะครับ ถ้าใหญ่เดี๋ยวไม่มีเงินมาเลี้ยงข้าวไก่นะครับ ถามว่าทำไมไม่ลงทุน ใหญ่ๆดีๆนะครับ ใช้ทุนสูงนะครับ เลี้ยงไก่ นะครับ ทุนค่าอาหารค่ายานะครับ สูง นะครับ จัดว่าสูงต้องสายป่านยาวๆนะครับ มีเงินเลี้ยงยาวๆ ครับ อันนี้ก็ ขาย ไปเพื่อเอาเงินมาต่อ ค่าอาหารไก่นะครับ ชนบ้างเป็นบางครั้ง นะครับ อู้กันซื่อๆนะ โอเคแล้วใครชื่นชอบ สายพันธุ์แม่สะเรียงครับ อันนี้เนี่ยถ่ายจาก ของซุ้มจริง เนาะฝนเพิ่งตกนะครับ ฝนหลงฤดู จากซุ้มจริงมาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าตลาดจะตอบรับไหม <laughs> เล่นๆดูนะครับ ถือเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งนะครับ โอเคแล้วยังไงก็ว่ากันมาเด้อ พี่น้อง ชาวไก่ชน